จากที่ได้อัดวิดีโอเพื่อแนะนำวิธีการจัดทำหัวข้อการสอนงาน แล้วก็วิธีการเขียนเนื้อหาการสอนงานแบบ On-the-Job Training หรือว่า OJT ให้กับ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเมื่อเดือนธันวาคม 2563 ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เชิญผมไปเป็นวิทยากร รวมแล้ว 3 วันนะครับ เป็นหลักสูตรของการยกระดับ บุคลากรที่เป็นผู้ปฏิบัติงานด้าน การพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรม รวมทั้งการพัฒนาบุคลากรท่านอื่น ๆ ที่อยู่ในส่วนที่สังกัดของศูนย์ฝึกอบรมการรถไฟแห่งประเทศไทย แล้วก็ฝ่ายบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับ ซึ่ง หลังจากที่ทำการฝึกอบรมไปแล้วเนี่ยก็มีการมอบหมายงาน ให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่านเนี่ยได้ไปลองจัดทำหัวข้อการสอนงานนะครับ แล้วก็ทุกท่านเนี่ยก็มีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่นกับการที่จะ เรียนรู้หรือว่าทบทวน ความรู้ในเรื่องของการจัดทำหัวข้อการสอนงาน แล้วก็จะทำเนื้อหาการสอนงานแบบ OJT เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็เรื่องหนึ่งที่ผมได้สนับสนุน สำหรับการมอบหมายงานที่ให้ทำหลังจากการฝึกอบรมไปแล้วจริงๆมันก็คือการติดตามผลเนาะ ถ้าเราต้องการฝึกอบรมเพื่อให้บุคลากรมีความรู้ มีทักษะเกิดขึ้นจริงๆหลังจากฝึกอบรมเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือการติดตามผล และผมเชื่อว่าคนที่ทำหน้าที่ในการติดตามผลได้ดีที่สุดคือคนที่เป็นวิทยากร นะครับแน่นอนครับ HR หัวหน้างานก็จะต้อง คอย support คอยให้ feedback หลังจากที่ มีการฝึกอบรมกันไปเรียบร้อยแล้วเอาความรู้ไปใช้กับการทำงานแล้วนะครับ นั่นคือสิ่งที่ คนทำงาน HR ทั้งหลายคนจะได้รู้และผมก็อยากจะแชร์ไว้ใน HR Company Podcast นะครับ ผมได้ทำการสนับสนุนหรือ support อันหนึ่งให้กับ ทีมงานของการรถไฟประเทศไทยคือการจะทำวิดีโอนะครับเพื่อแนะนำวิธีการที่จะวิเคราะห์หัวข้อการสอนงานจาก Job Description แล้วก็การเขียนเนื้อหาการสอนงานแบบ OJT คราวนี้ผมคิดว่า ในวิดีโอที่ผมอัดไปเนี่ยความยาวประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับมันมีประโยชน์มาก แต่เนื่องจากว่า เวลาที่ทำการสอนแนะให้กับบุคลากรของการรถไฟก็ต้องใช้ตัวอย่าง ที่เป็น Job Description ของการรถไฟเพื่อเอามาวิเคราะห์ ไปจัดทำหัวข้อการสอนงานแล้วก็เนื้อหาการสอนงานหรือว่า Course Outline เนี่ย มันก็คงเป็นการไม่เหมาะที่จะเอาตัวอย่างของการรถไฟประเทศไทยเนี่ยมาดูนะครับก็เลยใช้ตัวอย่างของ Job Description ที่จัดทำขึ้นนะครับ เป็น guideline เป็นแนว เพื่อให้ท่านได้ เรียนรู้ และผมก็ตั้งใจว่า จะ ทำเป็นวิดีโอนี่ก็ยาวสักหน่อยนะครับ ดังนั้นก็จะแบ่งเนื้อหาออกเป็นสัก 3 ตอนนะครับ ตอนที่ 1 ก็จะ พูดถึงเรื่องของ OJT นะครับ แล้วก็วิธีในการวิเคราะห์ OJT ซึ่งมันก็วิเคราะห์ได้จาก 2 แนวเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ส่วน ตอนที่ 2 กับตอนที่ 3 ซึ่งเป็น EP ต่อเนื่องกันเนี่ยนะครับ ก็จะไล่ยาวไปถึงขั้นตอนต่างๆ ในการวิเคราะห์ หัวข้อการสอนงานแล้วก็เนื้อหาการสอนงานจาก Job Description นะครับ ก็อย่าลืมติดตามทั้ง3 episode ต่อเนื่องกันเลยนะครับ ก็จะใช้วิธีการอัดเป็นวิดีโอ โดยที่มีภาพประกอบไม่ได้เป็นเสียง ในลักษณะที่เป็นแบบพอดแคสต์ที่เป็นเฉพาะ audio อย่างเดียวนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขออนุญาต ทบทวนอย่างนี้กันก่อนก็แล้วกันนะครับว่า การฝึกอบรมในงานที่เรียกว่า job training เนี่ย มันพอจะแบ่งได้สัก2แบบใหญ่ๆ แบบแรกเนี่ย ที่เราคุ้นชินกันโดยทั่วไป ที่ไม่ใช่การฝึกอบรมแบบที่ให้พนักงาน มาเรียนรู้ที่หน้างานเลยมาฝึกปฏิบัติที่หน้างานเลยนะ เราเรียกว่า off the job training เราเรียกมันย่อๆว่า OFT นะครับ OFT หรือว่า off the job training เนี่ย มันก็คือการฝึกอบรมในชั้นเรียนน่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรมแบบ Public หรือ In-house ก็ได้นะครับ การฝึกอบรมที่มีการประชุมกลุ่มย่อย การฝึกอบรมที่มีผู้เชี่ยวชาญที่เป็นบุคคลภายนอกมาแชร์ประสบการณ์เนี่ยก็ได้ทั้งนั้นนะครับ อีกแบบหนึ่งคือการฝึกอบรมที่หน้างานโดยการให้ลงมือปฏิบัติจริงเลย เราเรียกว่า on the job training เราคุ้นๆกันว่า OJT นะครับ OJT เนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยเนาะ ถ้าองค์กรใดที่ทำมาตรฐานระบบคุณภาพ ISO 9001 เนี่ยนะครับ ทาง Auditor หรือทางที่ปรึกษาที่แนะนำตอนที่จะทำระบบ ก็จะแนะนำให้องค์กร set up ระบบ OJT ขึ้นมาเลยนะครับ เพราะ OJT มันคือ วิธีการ ที่จะทำให้พนักงานได้เรียนรู้ในงาน ได้อย่างรวดเร็วหลังจากที่ เปลี่ยนงานหรือว่าเข้ามาทำงานใหม่กับองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะครับ คือมันมีข้อกำหนดอยู่ว่า องค์กรเนี่ยจะต้องทำให้พนักงานเนี่ยสามารถปฏิบัติงานได้ อย่างรวดเร็วนะครับ วงเล็บแล้วก็ขีดเส้นใต้คำว่าอย่างรวดเร็ว อันนี้เป็นส่วนขยายของผมเองนะครับ คือจะต้องสามารถปฏิบัติงานได้ ถ้าเนิ่นช้าไปเนี่ยมันก็จะเสียประโยชน์กับองค์กรถูกไหมครับ ดังนั้น เวลาที่เรา ออกแบบหรือว่า ดำเนินการ OJT เนี่ย พนักงานใหม่จะต้อง ได้รับการเรียนรู้จากบทเรียนที่มัน กระชับรัดกุมนะครับแล้วก็ได้ฝึกปฏิบัติในโลกของการทำงานจริง พร้อมกับคนที่เป็น OJT Trainer หรืออาจจะเป็นหัวหน้างานหรืออาจจะเป็นพนักงานที่มี Skill Matrix ในระดับ 4 ก็ได้นะครับที่จะช่วยเรียกว่าให้ความรู้แล้วก็สร้างประสบการณ์ให้กับพนักงานใหม่ พนักงานใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพนักงานที่เปลี่ยนงานหรือพนักงานที่โอนย้ายงานมาจากหน่วยงานอื่นหรือรับเข้ามาทำงานใหม่เลยก็ได้นะครับ On the job training ก็เลยเป็นเรื่องที่ เป็นพื้นฐานจริงๆที่เราจะต้องเรียนรู้โดยเฉพาะคนทำงาน HR แต่เชื่อไหมครับว่า ไปถามหลายๆองค์กร ที่ผมเป็นที่ปรึกษานะครับหรือว่าไปฝึกอบรมเนี่ย มีองค์กรอยู่จำนวนไม่มากนัก ถ้ามีก็เป็นองค์กรที่เขาแบบมีชื่อเสียงโด่งดัง ที่จะทำระบบ OJT กันเป็นเรื่องเป็นราว ที่บอกว่า OJT กันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยเพราะว่า OJT มันมีหลายสิ่งที่ต้องทำนะครับมันไม่ใช่แค่ทำหัวข้อการสอนงานไปสอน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 แล้วก็จบกันไป มันจะต้องมีการทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กัน ในวิดีโอตอนท้ายๆนะครับ ที่จะได้พูดถึงนะครับเอาละ เราสอนงานกันเพื่ออะไร สอนงานที่หน้างานหรือเรียกว่า on the job training บางทีก็เรียกกันว่าการฝึกอบรมในงานบางทีก็เรียกว่าการฝึกอบรมที่หน้างาน คือเอาคำว่า training น่ะมาใช้กับคำว่าการฝึกอบรมแต่ในที่นี้ผมเรียกว่าการสอนงานก็แล้วกันนะครับมันก็เข้าใจกันง่ายสักหน่อย นะครับ มันคือการสอนเพื่อให้ความรู้ ไปพร้อมๆกับการฝึกปฏิบัติที่หน้างานจริงที่พนักงานจะต้องปฏิบัติงานเลยนะ โดยมีหัวหน้างานหรือ อาจจะเป็นพนักงานที่มีประสบการณ์สูงๆและมีความสามารถในการถ่ายทอดความรู้มีความสามารถในการสอนเป็นวิทยากร ภายในอะไรประมาณนี้นะฮะ ทำหน้าที่เป็นผู้สอนงานเราเรียกผู้สอนงานว่า OJT Trainer นะครับ ถามว่าเราสอนงานที่หน้างานกันเพื่ออะไร ผมว่าเราต้องการที่จะให้พนักงานได้เรียนรู้งาน ที่เขาจะเข้ามารับผิดชอบที่เขาจะเข้ามาทำอย่างรวดเร็วเนาะ แล้วก็เราต้องการที่จะให้เกิดการถ่ายทอดประสบการณ์ระหว่างกัน จริงๆการถ่ายทอดประสบการณ์ระหว่างกันเนี่ยมันก็ช่วยส่งเสริมให้คนที่เป็นหัวหน้างานกับพนักงานคนที่เป็น พนักงานที่มีประสบการณ์สูงกว่ามี skill ในระดับ 4 มา สอนงานให้กับพนักงานใหม่ ไม่ว่าจะใหม่จากภายนอก หรือว่าใหม่จากหน่วยงานอื่นก็ได้นะครับ มันก็จะเกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันผมว่าคนเราเนี่ย ถ้ามีพื้นฐานความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันเนี่ยผมว่ามันคุยกันง่ายนะ เวลาที่เจอปัญหาหรือมีข้อติดขัดในการทำงานมันก็ประนีประนอมหรือว่า ช่วยเหลือกันจัดการกันมากกว่านะครับ นอกเหนือจากการถ่ายทอดประสบการณ์เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันอย่างที่ว่าไปเมื่อสักครู่แล้วเนี่ยนะครับ จริงๆมันเป็นรูปแบบของการพัฒนาความรู้และทักษะของบุคลากรเนาะ คือความรู้เนี่ยมันต้องสอนแน่ๆคือทำให้คนที่ไม่รู้ได้รู้นะครับแต่เมื่อมีการฝึกปฏิบัติเนี่ยมันจะทำให้เกิดทักษะ ส่วนทักษะจะมากเนี่ยมันก็ต้องมีความคล่องแคล่วมีการลงมือปฏิบัติกันหลายครั้งหลายรอบถูกต้องไหมครับ มันอาจจะส่งเสริมให้ คนเราเนี่ย ที่ทำงานสามารถที่จะคิดอ่านและมองเห็นวิธีการปรับปรุงงานก็ได้นะ เพราะเมื่อไปปฏิบัติเนี่ย เราก็มักจะพบว่ามันมีจุดติดขัดมันมีข้อบกพร่องอะไรยังไงบ้างนะครับมันมีกระบวนการขั้นตอนอะไรบางอย่างที่มันยาวโย้ยเกินกว่าความจำเป็นหรือเปล่า มันก็จะสนับสนุนให้เราสามารถที่จะ คิดอ่านปรับปรุงพัฒนางานของเราออกไปได้นะครับที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งที่คุยกันไปแล้วคือมันเป็นเรื่องของการปฏิบัติตามข้อกำหนด ตามมาตรฐาน ISO นะครับ ใน EP นี้นะฮะในตอนที่1เนี่ยเราก็จะจบกันที่สไลด์นี้ก็แล้วกันนะครับ คือสไลด์ที่ สรุปว่า คือเราจะสอนงานกันเมื่อใด ผมคิดว่ามันมีหลายเหตุผลเนาะ ที่เราจะต้องมาสอนงานกัน สอนงานแบบหน้างานหรือว่า OJT กันเนี่ยนะฮะ คือถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี เปลี่ยนแปลง ระบบงาน มีการเปลี่ยนแปลงกระบวนการทำงานเนี่ย เราก็จะสอนงานกัน นะครับแน่นอนว่าเมื่อมีการเปลี่ยนเทคโนโลยีเนี่ยมันก็คงจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่มาเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีแล้วเอาไปถ่ายทอด โอเคนะครับดังนั้นเราก็จะมีคนที่เรียกว่าคีนหรือมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆเมื่อเทคโนโลยีใหม่เข้ามาแล้วจะต้องไปดำเนินการเนี่ยมันจะต้องมีอยู่เสมอแล้วคนพวกนี้ก็ควรที่จะรับการฝึกฝนทักษะให้เป็น OJT Trainer เพื่อไปสอนงานคนอื่นๆได้นั่นเองนะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานเนี่ยเราก็จะ OJT กัน เมื่อองค์กร เริ่มต้นมาใช้ระบบมาตรฐานคุณภาพเนี่ย ตัวที่ปรึกษาอย่างที่ผมว่าไปเนี่ยเขาก็จะแนะนำแหละครับว่าเราจะต้องมีการ set up ระบบ OJT ขึ้นมาพอๆกับที่องค์กรจะต้องมีใบกำหนดหน้าที่งานหรือว่า Job Description นั่นเองนะครับ หรือเมื่อมีพนักงานใหม่เข้ามามีพนักงานเปลี่ยนหน้าที่งานมีพนักงานเปลี่ยนตำแหน่งงานหรือต้องการ ฝึกอบรมเพื่อเลื่อนระดับ skill matrix จากระดับ1ไป2จาก2ไป3จาก3ไป4อย่างเงี้ยนะครับมันต้องมีการฝึกอบรมที่หน้างานกันสักนิดหนึ่งนะครับนั่นคือ ประเด็นที่บอกว่าเราจะทำการสอนงานกันเมื่อใดนะครับเอาละเดี๋ยวใน episode ต่อไปนะฮะเราก็จะมาคุยกันในเนื้อหาอื่นต่อ เนื้อหาในตอนนี้ก็จะเกริ่นนำแล้วก็ อธิบายให้ท่านผู้ฟังเห็นที่มาที่ไปว่าทำไมเราต้องมาเรียนรู้แบบนี้กัน แล้วก็ ผมก็มีความตั้งใจที่จะถ่ายทอดนะครับ ผมเชื่อว่า เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องยากเนาะท่านรู้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าบางท่านที่เป็นมือใหม่จริงๆ บางท่านที่อาจจะไม่มีประสบการณ์มากนัก หรือบางท่านที่ไม่ได้จับเรื่องของ on-the-jobtrainning เลย แต่ได้รับมอบหมายให้มาดูเรื่อง on-the-jobtrainning พอรู้พอได้ยินมันมาบ้าง แต่ว่ามันทำอะไรยังไงเนี่ยยังไม่แน่ใจ ผมว่า 3 EP นี้จะเป็นประโยชน์กับท่านมาก อย่าลืมติดตามครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง HR Companion Podcast พบกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ